How to บันทึกเสียงการประชุมง่ายๆ ไม่ต้องจดเอง แถมได้มาเป็นข้อความด้วยนะ ในการประชุมแต่ละครั้งนะครับ บางบริษัทที่มีพนักงานที่ทำหน้าที่ในการบันทึกการประชุมเนี่ยก็โชคดีไปนะครับ แต่สำหรับบริษัทเล็กๆเนี่ยคงไม่มีเนาะแล้วก็บางทีนะครับเวลาเราจะจดเนี่ยก็อาจจะจดไม่ทันอัดเสียงไว้เนี่ยก็ต้องมานั่งฟังทีหลังอีกนะครับ Techhub นะครับเลยอยากแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับที่สามารถบันทึกการประชุมของเราให้ได้ง่ายๆ แอปตัวนี้ชื่อว่า Group Transcript นะครับเป็นแอปของ Microsoft นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานแค่ใน iOS นะครับวิธีนะครับเริ่มต้นนะครับให้เราไปโหลดแอปมาก่อนเลยเข้า App Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Group Transcript ครับให้เราโหลดมาครับเมื่อเราโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเปิดแอปขึ้นมานะครับกดทำตามขั้นตอนต่างๆให้เสร็จนะครับกดตั้งชื่อแล้วก็เลือกภาษานะครับให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับจากนั้นนะครับกด Start นะครับแล้วก็รอให้โปรแกรมเริ่มนับเวลาครับเมื่อโปรแกรมเริ่มนับเวลานั่นก็คือการบันทึกนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยโปรแกรมก็จะบันทึกตามเสียงที่มีการประชุมหรือมีการพูดอยู่นะครับซึ่งถ้าไม่มีการแทรกเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยหรือมีการพูดทีละคนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการ error เนาะเหมาะกับการที่ประชุมวงเล็กนะครับไม่เหมาะกับการประชุมวงใหญ่ๆและเมื่อต้องการยกเลิกการบันทึกนะครับให้กดปุ่มลูกศรด้านซ้ายบนครับจากนั้นนะครับเราสามารถแชร์ไฟล์ให้ใครก็ได้นะครับผ่านไลน์ข้อความหรือทาง Facebook ครับง่ายๆแค่นี้เอง